คุณ DOG จะให้อ่านว่าไงวันนี้ <laughs> นะ เอาเป็นลุงก็แล้วกัน DOG คือลุงก็แล้วกันเนาะ อย่าให้เป็นคนอื่นเลย จบข่าวนะครับ ผมรู้สึกไม่สบายครับ ไม่สบายเนื้อสบายตัวแปลว่าได้ยินเสียงกิ้งของเฮ้ย มันไม่สบายไว้มันเกิดแพนิคหรือเปล่าวะเนี่ยตกใจหรือเปล่าวะเนี่ยตื่นเต้นหรือเปล่าวะหัวใจหยุดเต้นหรือเปล่าโว้ยประมาณนะครับมันรู้สึกไม่ดีอ่ะ โอเคนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ที่รู้สึกเช่นนั้นดีมากครับต้องแชร์กัน นะ เมื่อเวลาแชร์ ถ้ามีคำว่าแชร์ปุ๊บต้องยอมรับอีกคำหนึ่งครับท่าน ยอมรับถึง ความต่างแตกต่างเขาเรียกว่าความคิดแตกต่างกันความเห็นแตกต่างกัน โดยเฉพาะยิ่งความรู้สึกที่มันแตกต่างกันโอเคไหม เอาล่ะพูดถึงความรู้สึกโดยรวมภาพรวมทั้งหมดที่ติดตามลุงนะครับหมื่นกว่าชีวิตเนี่ย ลุงประเมินเรียบร้อยแล้ว 80% จะได้เป็นสิ่งที่ดี ไม่ต่ำกว่า 80% ก็แล้วกันนะ มีประมาณสัก 20-15% เนี่ยฮะที่บอกว่ามีเอฟเฟกต์เป็น side effect ในทางที่ไม่ดีอย่างเช่นทิศทางฝั่งคุณเฮ้ยไม่สบายตัวเลยเนี่ย มันมีอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้น follow ตามไปเรื่อย นะฟังบ่อยๆฟังให้มันสุดเสียงครับท่าน เพราะยืนยันว่าเสียงไม่ทำลายใครแน่นอน ขอให้มีทักษะของการฟัง ค่อยๆตามทำใจเราตามไปเหมือนเราตามคนที่เรารักนะเคยไหมเคยรักใครไหมครับเคยรักใครตามเขาไปหมดเขาว่าลิงก็ลิงตามเขาเขาว่า อะไรม้าก็ม้าตามเขาอย่างเงี้ย ลอยไปตามไปเรื่อยเหมือนกันฮะเสียงลุงเวลาเคาะเป้งเนี่ย ไม่เกิน3 ครั้ง ฟังให้สุดเสียงปุ๊บ ความรู้สึกที่ไม่สบายตัวมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นเฮ้ alert ขึ้นมาทันทีเลยโยม ดีไหมครับ ขอให้ประสบความสำเร็จครับ จบข่าวครับท่าน